เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 240 บ้าคลั่งถึงขีดสุด เหมาเฟิงงงงันวูบ จากนั้นทำท่าหึดหัด ความเห็นเล็กน้อย คนที่ไร้พรสวรรค์อย่างเจ้า ซึ่งกระทั่งฝึกหนักมาเป็นเวลา1 เดือนเต็ม ยังแทบไม่มีความก้าวหน้า มีคุณสมบัติอันใดมาแสดงความคิดเห็น อีกไม่นานจะเป็นตาเจ้าที่ต้องออกไปประลอง คู่ต่อสู้ของเจ้าเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งยิ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าจะต้องถูกบทขยี้ยับเยิน ถูกขับออกจากค่ายฝึกในชั่วพริบตา ถึงตอนนั้น ความเห็นเล็กน้อยของเจ้ายังจะมีประโยชน์ใด หลีเหยาแซงทำเป็นหูทวนลม กล่าวอย่างสงบเยือกเย็น นี่คือความคิดเห็นที่ข้าต้องการบอกท่าน หัวหน้าผู้ฝึกสอน ต่อไปท่านจะเลิกกล่าววาจาขยะเหล่านี้ได้หรือไม่ นี่เป็นการเสียเวลาสูญเปล่าอย่างแท้จริง เหมาเฟิงเบิกตากว้างเท่าตาวัว อะไร หลีเหยายังคงกล่าวอย่างสงบเยือกเย็น หัวหน้าผู้ฝึกสอน หากท่านได้อ่านประวัติส่วนตัวของข้าอย่างละเอียด ท่านควรทราบชัดว่าก่อนหน้า1 เดือนที่แล้วข้าไม่เคยได้สัมผัสกับชุดรบผลึกวิเศษมาก่อน ไม่เคยร่วงรู้อันใดเกี่ยวกับโลกใหม่อันอัศจรรย์พันลึกนี้ ในตอนแรกข้าเงอะงะงุ่มง่าม ผลงานย่ำแย่ถึงที่สุดจริงๆ ทำให้ท่านเต้นพระงาดราวกับฝาพิโรธรำรองบอกว่าข้าไร้พรสวรรค์ในการควบคุมชุดรบผลึกวิเศษโดยสิ้นเชิง แน่นอนว่าข้าก็เชื่อ อย่างไรก็ตาม ต่อมาข้าเริ่มมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อชุดรบผลึกวิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรู้จักคุ้นเคยกับสมรรถภาพของชุดรบผลึกวิเศษแต่ละรุ่นมากขึ้น ข้าค่อยๆพบว่าอสรพิษหินเจ็ดก้าวที่ข้าขับขี่ในตอนแรกนั้นมีปัญหา และท่าทีของท่านหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ผิดแปลกไปมากเช่นกัน ดังนั้นเมื่อบ่ายวานนี้ข้าสละเวลา 17 นาทีกับอีก 24 วินาที จากช่องว่างของการฝึกอบรม เพื่อแยกแยะและวิเคราะห์ข้อสงสัยทั้งหมดโดยเฉพาะ ข้อสรุปที่ข้าได้ก็คือ มีโอกาสมากกว่า 97% ว่าตอนแรกที่ข้าเข้ามาในค่าย ได้แสดงพรสวรรค์อันเลิศล้ำในด้านชุดรบผลึกวิเศษโดยไม่รู้ตัวทำให้ท่านนิยมชมชื่น และเห็นว่าสัตว์ประหลาดอย่างข้าไม่อาจฝึกฝนด้วยวิธีการปกติทั่วไปได้ ดังนั้นท่านจงใจมุ่งเป้ามาที่ข้าสร้างความลำบากให้แก่ข้าใช้ประโยชน์จากความดื้อด้านไม่ยอมแพ้ของข้ากระตุ้นเร่งรัดให้จิตวิญญาณการต่อสู้ทะยานขึ้นถึงขีดสุด สร้างแผนการฝึกอบรมพิเศษที่เป็นไปไม่ได้สำหรับข้าที่จะช่วยเร่งการเติบโตของข้าอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งความจริงข้าไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ท่านพร่ำบอก ตรงกันข้ามเลยข้าร้ายกาจมากใช่หรือไม่ เหมาเฟิงตะลึงงันไม่อาจกล่าวคำใดอยู่เป็นเวลานาน หลี่เหยากล่าวสืบต่อ แผนอุบายสร้างความโกรธแค้นกระตุ้นความคิดต่อสู้นี้เป็นลูกไม้ที่เก่ามากข้าควรจะมองออกเสียนานแล้ว อย่างไรก็ตาม โลกของชุดรบผลึกวิเศษช่างลุ่มหลงงมงายโดยแท้ข้าแทบไม่อาจทนรอที่จะใช้ทุกวินาทีบุกฝ่าเข้าไป ชื่นชมความลี้ลับมหัศจรรย์ของชุดรบผลึกวิเศษอย่างละเอียด แม้ว่าข้าจะรู้สึกไม่ถูกต้อง แต่ยังคงลังเลที่จะเสียเวลามาแยกแยะวิเคราะห์ความผิดปกตินี้ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ข้าลองคำนวณดูในช่วง 30 วันมานี้ ท่านใช้เวลาเฉลี่ยวันละ 12 นาทีกับอีก 37 วินาที ในการพูดเรื่องเหลวไหลไร้สาระกับข้าทุกวัน ใช้วิธีการข่มขู่เสียดสีทุกประเภท เพื่อกระตุ้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้า ในความเห็นของข้า 12 นาทีกับอีก 37 วินาทีนี้เป็นความสูญเปล่าที่น่าเสียดาย จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าทะยานขึ้นถึงขีดสุดตั้งแต่แรก โดยไม่จำเป็นต้องกระตุ้นใดๆ หาก 12 นาทีกับอีก 37 วินาทีนี้ สามารถนำมาใช้เพื่อการฝึกฝน ข้าอาจสามารถฝึกเพิ่มเติมได้อีก 2-3 อย่าง ซึ่งจะช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งของข้าได้ไม่น้อยกว่า 0.05% ดังนั้นข้าตัดสินใจบอกกล่าวกับท่านอย่างชัดเจน ข้าแตกต่างจากผู้อื่น โปรดอย่าได้ปฏิบัติกับข้าเหมือนคนทั่วไป และไม่ต้องเสียเวลาไปกับถ้อยคำขยะที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้อีกแล้ว หากท่านมีใจจะเคี่ยวเข็ญทรมานข้าจริงๆ ท่านสามารถจัดแผนการฝึกอบรมที่ยากลำบากกว่านี้ แผนการฝึกอบรมที่บ้าคลั่งและผิดปกติมากเท่าไหร่ยิ่งดี แทนที่จะมัวเสียเวลาขู่ขวัญข้าด้วยวาจาอันหาค่ามิได้เช่นที่ผ่านมา ข้ากล่าวจบแล้ว ขออภัยด้วยหัวหน้าผู้ฝึกสอน ถึงเวลาขึ้นเวทีของข้าแล้ว หลีเหยาพยักหน้าให้เล็กน้อย เดินออกจากห้องอย่างเยือกเย็นดุจสายน้ำ เหมาเฟิงที่ถูกทิ้งไว้คนเดียว ยืนบื้อใบ้ราวกับไก่ไม้อยู่เป็นครึ่งค่อนวัน ใบหน้าเปลี่ยนจากแดงเป็นม่วง จากม่วงเป็นดำทะมึน ดำจนคล้ายจะมีน้ำหมึกหยาดหยดลงมาเมื่อใดก็ได้ ตุ้ม เหมาเฟิงกระทืบเท้าอย่างหนักหน่วง พื้นแตกกระจายเวียนว่อน เจ้าเด็กน้อยผู้นี้บ้าคลั่งเกินไปแล้ว หัวหน้าผู้ฝึกสอนเหมาเฟิงแผดคำรามดังสนั่น ในทางเดินแคบๆที่ทอดยาว หลี่เหยาเปิดสมองกลผลึกวิเศษ อ่านดูข้อมูลของคู่ต่อสู้ในขณะที่เดิน คงต้องบอกว่ามันโชคร้ายไปหน่อย ถึงกับจับฉลากได้พบกับผู้เข้ารับการฝึกหมายเลข9 1ใน 10 อันดับผู้เข้ารับการฝึกที่เก่งกาจที่สุดในตอนเริ่มต้น ผู้ที่สามารถรั้งตำแหน่ง 10 อันดับแรก ส่วนใหญ่มีประสบการณ์ด้านการควบคุมชุดรบผลึกวิเศษมาก่อน หลายคนยังเป็นนักศึกษาชั้นปีสูงของภาควิชาชุดเกราะสงครามในมหาวิทยาลัยมีชื่อ หมายเลข 9 เรียกว่า โจเจินฮาว แม้ประวัติความเป็นมาไม่แน่ชัด แต่จากข้อมูลเท่าที่มี คนผู้นี้เป็นยอดฝีมือด่านเหลียนชีขั้นที่ 10 ชุดรบผลึกวิเศษสามารถเพิ่มพูนพลังต่อสู้เป็นหลายเท่า แต่แน่นอนว่าพลังฝีมือดั้งเดิมของผู้ใช้ยังคงมีความสำคัญเป็นอันดับแรก ฝ่ายตรงข้ามมีพลังฝึกปือเหนือล้ำกว่ามัน3ขั้น หากว่าทั้งสองฝ่ายมีฝีมือควบคุมชุดรบผลึกวิเศษในระดับเดียวกัน อีกฝ่ายก็สามารถบดขยี้มันได้อย่างง่ายดาย เว้นเสียแต่ว่าฝีมือควบคุมชุดรบผลึกวิเศษของมันจะเหนือล้ำกว่าอีกฝ่ายหลายเท่า ไม่เช่นนั้นแทบไม่มีโอกาสได้ชัยแม้แต่น้อย คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ทำให้ในดวงตาของหลี่เหยาเต็มไปด้วยความยินดี ดี ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งดี นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าสวมชุดรบผลึกวิเศษเพื่อทำการต่อสู้จริง ได้พบกับคู่มือที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ จึงจะเรียกได้ว่าเพียบพร้อมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ขณะที่ครุ่นคิดหลี่เหยาก็เดินเข้าไปในโกดังเก็บชุดรบผลึกวิเศษ ผู้เข้ารับการฝึก 50 คน หลังนั้นมีประสบการณ์น้อยกว่า 50 อันดับแรก เพื่อให้แน่ใจว่าการประลองมีความเป็นธรรม พวกมันได้รับสิทธิ์ให้รอจนฝ่ายตรงข้ามเลือกชุดรบผลึกวิเศษก่อน พวกมันค่อยเลือกของตัวเอง โดยวิธีนี้สามารถลดช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างมาก อย่างรวดเร็ว สมองกลผลึกวิเศษแสดงชุดรบผลึกวิเศษที่คู่ต่อสู้ของหลีเหยาเลือกใช้ ชุดรบขวานอัศนีบาท ชุดรบขวานอัศนีบาทเป็นชุดรบขนาดหนักพิเศษสูง 2.65 เมตร มีน้ำหนักรวม 13.21 ตัน นับเป็นชุดรบขนาดใหญ่ที่สุดและหนักที่สุดในบรรดาชุดรบผลึกวิเศษระดับต่ำที่ทางค่ายฝึกตระเตรียมเอาไว้ทั้งหมด แน่นอนว่ามีอำนาจทำลายล้างดุร้ายที่สุดเช่นกัน ที่สองไหล่บรรจุไว้ด้วยระบบกระบี่บินรูปรังผึ้งมีจำนวนกระบี่บินขนาดเล็ก 360 เล่ม แขนขาด้านนอกทั้ง 4 ติดใบขวานอัศนีบาทอันดุดันอำมหิต เปี่ยมด้วยพลังทำลายล้างที่ยากจะหาผู้ใดเทียบเทียม ชุดรบขวานอัศนีบาทเป็นที่ชื่นชอบของบุรุษร่างใหญ่ที่ทรงกำลังวังชาตราบใดที่ผู้ใช้มีพลังมากพอมันจะกลายเป็นโม่หินบดเนื้อเดินได้ ดูเหมือนว่าหมายเลข 9 จะเป็นเจ้าทรงพลังผู้หนึ่ง จอมพลังดาเหลียนชีขั้นที่ 10 สวมชุดรบขวานอัศนีบาท เพียงแค่ลองนึกภาพก็ชวนให้ข้าหนังศีรษะชาซ่านแล้ว ข้าสมควรใช้ชุดรบชนิดใดต่อสู้กับมัน ใบหน้าของหลี่เหยาค่อยๆ เคลือบคลุมไปด้วยอารมณ์อันสับสนปนเป บาครั้ง3ส่วน ลุ่มหลงงมงาย3ส่วน ตื่นเต้นและมึนเมาอีก4ส่วน นี่ราวกับเด็กหนุ่มอ่อนเยาว์ที่มีนัดกับคนรักสักคร่างโฉม ประดุจมือสังหารที่ตระเตรียมจะทวงถามความแค้นของการสังหารบิดา ราวกับงูพิษที่จ้องมองเหยื่ออยู่ในส่วนลึกของป่ามืด เมื่อเด็กชายตัวเล็กที่กำลัง คำหากลอุบายของเกมใหม่เอี่ยม ดวงตาเริ่มทอประกายขึ้นทีละน้อย ในที่สุดบุรุษหนุ่มกดทับคนรักของมันลงบนเตียง มือสังหารกุมกระบี่กระโดดลงจากคือคาน งูพิษเลื้อยปราดเข้าหาเหยื่อพร้อมกับสยายเขี้ยว เด็กชายตัวเล็กค้นพบเคล็ดลับที่จะผ่านด่าน แย้มยิ้มออกมาอย่างพออกพอใจ หลีเหยาเลือกชุดรบผลึกวิเศษ โดยไม่รีรอรังเล ทิ้งเปลวไฟไว้เบื้องหลังเป็นทางยาว พุ่งตรงดิ่งไปยังสนามประลอง ผู้เข้ารับการฝึกจำนวนมาก ให้ความสนใจกับการประลองนัดนี้เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชนะจากการประลองรอบก่อนๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่พลาดโอกาสหายากเช่นนี้ ทุกคนมารวมตัวกันพร้อมหน้า เพื่อรับชมการถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอภาพมายา พวกมันทั้งหมดมาเพื่อดูหมายเลข 9 นอกเหนือจากหลี่เหยา ผู้เข้ารับการฝึกอีก 99 คนที่เหลือ แม้แยกย้ายติดตามร่ำเรียนกับผู้ฝึกสอนที่แตกต่างกัน แต่บางครั้งยังได้มารวมตัวกันเพื่อทำการฝึกฝนเป็นกลุ่มใหญ่ ดังนั้นพอจะร่วงรู้จุดแข็งของกันและกันอยู่บ้าง หมายเลข 9 โจเจินห่าวผู้นี้นับเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ผู้เข้ารับการฝึกทั้งหมด ไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ล้ำเลิศอยู่เป็นทุนเดิม มันยังฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งยิ่งกว่าผู้ใด แม้ในยามดึกดื่นเที่ยงคืน ผู้คนก็มักจะพบเห็นว่ามันยังคงฝึกฝนไม่เลิกราอยู่บ่อยครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งมันประสบอุบัติเหตุในการฝึกจนซี่โครงหัก มันไปยังสถานีพยาบาลเพื่อรักษาการบาดเจ็บเล็กน้อย เพียงความบาดเจ็บปวดทุเราลง บ้างก็กลับมาฝึกฝนต่อทันที มีหนำซ้ำไม่เพียงไม่ลดปริมาณการฝึกเท่านั้น มันยังฝึกฝนเพิ่มขึ้นอีก 20% ของปริมาณการฝึกเดิม โดยบอกว่ามันจะต้องชดเชยเวลาที่เสียไปในแคปซูลรักษาเยียวยา ดังนั้นหมายเลข 9 โจเจินห่าวได้รับฉายาว่ามนุษย์เหล็ก มันเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้เชี่ยวชาญเกราะประเภททรงพลัง หลังจากสวมชุดรบผลึกวิเศษขนาดหนัก เช่นชุดรบขวานอัศนีบาท แม้แต่หลงเชียวเหยียและเหยียเยียนสื่อยังไม่กล้าดูแคลนมัน หากต้องต่อสู้กับมนุษย์เหล็กผู้นี้ ทั้งสองคน มั่นใจว่าจะต้องรีดเค้นพลัง 12 ส่วนออกมาเพื่อจัดการกับคู่มือเข้มแข็งผู้นี้ แน่นอนว่าการประลองของคนดุร้ายเช่นนี้ คู่ควรให้ทุกคนต้องจับตามองอย่างจริงจัง สิ่งเดียวที่น่าเสียดายก็คือ คู่ต่อสู้ของมันอ่อนแอเกินไป หลายคนยังจดจำผลงานของหลี่เหยาในการทดสอบครั้งแรกได้เป็นอย่างดี ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้หลังจากนั้นก็หายตัวไป ไม่เคยปรากฏต่อหน้าทุกคนอีกเลย ฟังว่ามันไร้พรสวรรค์อย่างสิ้นเชิง จนต้องเข้ารับการฝึกพื้นฐานที่ทางค่ายกำหนดให้เป็นพิเศษ มือใหม่เช่นนี้ อาจถูกบทขยี้จมธรณีด้วยหมัดเดียวของมนุษย์เหล็ก ไหนเลยจะให้พวกมันได้ชมดูมนุษย์เหล็กแสดงฝีมืออันใด อย่างไรก็ตามยังมีบางคนมีความเห็นแตกต่างออกไป แม้ว่าความสามารถของหลี่เหยาจะย่ำแย่สุดทนดูจริงๆ แต่ความเร็วของมันเคยทิ้งความประทับใจอย่างลึกล้ำให้แก่ทุกคนมาแล้ว หาก1 เดือนมานี้มันยังพอได้เรียนรู้ทักษะการควบคุมชุดรบผลึกวิเศษขั้นพื้นฐานมาบ้าง จากนั้นอาจสามารถใช้ความเร็วที่มั่นคงดีแล้ว พร้อมกับชุดรบผลึกวิเศษที่มุ่งเน้นทางด้านความเร็ว อาจบางทีสามารถทำให้มนุษย์เหล็กเปลืองมือเปลืองเท้าได้บ้าง จะอย่างไรชุดรบผลึกวิเศษขนาดหนักพิเศษ เช่นชุดรบขวานอัศนีบาทก็มีข้อเสียเปรียบทางด้านความเร็ว หากหมายเลข 100 ใช้กลยุทธ์วนเวียนอยู่รอบนอก อาจบางทีสามารถอยู่รอดสักระยะหนึ่ง เป็นผลให้หัวข้อหลักในการวิพากษ์วิจารณ์ของทุกๆคน ค่อยๆกลายเป็นว่าหมายเลข 100 จะสามารถอยู่รอดจากการโจมตีของมนุษย์เหล็กได้กี่นาที ไม่กี่นาทีให้หลังการประลองระหว่างหมายเลข 9 กับหมายเลข 100 มนุษย์เหล็กกับมือใหม่ที่น่าสมเพชก็เปิดฉากขึ้น ค่ายชั้นนอกมีสนามประลอง 8 แห่ง จำลองสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันทั้งหมด การประลองแต่ละครั้งจะสุ่มเลือกสนามประลองด้วยวิธีจับฉลาก ครั้งนี้ก็ยังคงโชคไม่ดี ลีเหยาสุ่มได้สนามประลองทะเลทราย พื้นที่กว้างใหญ่ของทะเลทรายไม่มีสิ่งใดกีดขวาง ปราศจากภูมิประเทศที่ซับซ้อนให้ใช้ประโยชน์ นี่คือศึกประชันพลังต่อสู้ที่ตรงไปตรงมาที่สุด รอจนชุดรบผลึกวิเศษทั้งสองเหินร่างเข้าสู่สนามประลอง ค่อยๆล่อนลงในทะเลทราย ก่อกวนฝุ่นผงฟุ้งตลบขึ้นฟ้า ผู้ชมทุกคนพลันตะลึงงัน แทบจะลืมหายใจไปชั่วขณะ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าลีเหยาสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ เลือกที่จะถอดใจยอมแพ้ไปแล้ว ชุดรบขวานอัศนีบาท ขวานอัศนีบาททั้งคู่ เจ้ามือใหม่ก็เลือกชุดรบขวานอัศนีบาทด้วย มันเสียสติไปแล้วหรือ เห็นได้ชัดว่ามันโดดเด่นที่สุดในด้านความเร็ว แต่กลับเลือกชุดรบผลึกวิเศษที่หนักอึ้งและเชื่องช้า มีแต่จะทำให้มันเสียเปรียบเท่านั้น มันต้องการปะทะหักหาญกับมนุษย์เหล็กโจเจิงฮาวด้วยพละกำลังตรงๆเช่นนั้นหรือ ภายใต้สายตาประหลาดใจและสับสนงุนงงของผู้ชมทั้งหมด ชุดรบขวานอัศนีบาททั้งสองเร่งเร้าพลังปราณจนถึงขีดสุด เปล่งรัศมีหลากสีสันทางเบื้องหลัง โถมทะยานเข้าหากันราวกับพายุทรายอันเกรี้ยวกราดสองกลุ่ม ชุดรบขวานอัศนีบาทปะทะชุดรบขวานอัศนีบาทรุ่นหนักพิเศษปะทะรุ่นหนักพิเศษ การประชันระหว่างเหล็กกล้าและเลือดเนื้อระเบิดขึ้นแล้ว